สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาติดตามแนวทางของสาวลับแลนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายน พศสองพันหกสิบสี่นะคะ สาวลับแลนะคะ จับคู่ให้ สี่สอง สี่ห้า สี่แปด หนึ่งสี่ สามสี่ หกสี่ นะคะ สาวลับแลจับคู่ให้ สี่สอง สี่ห้า สี่แปด หนึ่งสี่ สามสี่ หกสี่ นะคะ ของสาวลับแลเข้าทุกงวดนะคะ ของสาวลับแลเข้าทุกงวด สาวลับแลคัดสรรเน้นมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใครสนใจไปเป็นแนวทาง แนะนำว่าให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แนะนำให้อุดหนุน ลอตเตอรี่ของไทยนะคะ แนะนำว่าให้ซื้อลอตเตอรี่นะคะ ตัวเลขที่ให้ไปไว้ไปเป็นแนวทางนะคะ แนะนำว่าให้ไปเป็นแนวทาง ใครที่สนใจนะคะ ชื่นชอบตัวไหนนะคะ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะคะ สองตัวท้ายนะคะ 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 ไปซื้อสองตัวท้ายนะคะ ถ้าว่าลอตเตอรี่นะคะ เขามีมาตรการที่แบบว่า ถ้าลอตเตอรี่นะคะ เขามีมาตรการที่แบบว่า เลขท้ายตัวที่ถูกรางวัลสามตัวนะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่งสามตัวท้ายนะคะ เขาน่าจะให้ นะคะ เขา เขาน่าจะมีมาตรการแบบนี้นะคะ จะได้ไม่เกิดแบบว่ามีหวยบนดินหรือหวยใต้ดินนะคะ จะไม่เกิดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า มีเลขท้ายสามตัวของ รางวัลที่หนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ สาวลับแลประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายน พศสองพันหกสิบสี่ ฟันสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ สาวลับแลจับคู่ให้ สี่สอง สี่ห้า สี่แปด หนึ่งสี่ สามสี่ หกสี่ นะคะ เน้นมาให้แล้วนะคะ ทั้งหมดนี้เน้นมาให้แล้ว เข้าทุกงวดของสาวลับแลเข้าทุกงวดนะคะ ใครนะคะที่สนใจ เช่าบูชาปู่ศรีสุทโธนะคะ ปู่ศรีสุทโธหรือ ด้ายแดงนะคะ ทำการค้าขายมงคลทุกอย่างนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่ได้เร่งรีบนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเราก็ ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ เราก็ต้องค้าขายไปด้วยควบคู่ไปด้วยนะคะ ใครสนใจจี้นะคะ ใครสนใจจี้นะคะ จี้ประจำวันเกิดนะคะ ใครสนใจจี้ประจำวันเกิดนะคะ ก็ โทรมาได้นะคะ โทรมาได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจแนะนำว่าให้ไปเป็นแนวทางนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าแอดพูดผิดตรงไหนแอดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แอดคือน้องใหม่นะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามให้แอดด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้แอดด้วยนะคะ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ